ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กรรมไม่มี คำพูดประโยคนี้ต้องเขียนไว้ในอัญญประกาศ เพราะมันเป็นลัทธิอันหนึ่ง ซึ่งเจ้าลัทธิเขาพูดออกมาว่ากรรมไม่มี มันเป็นลัทธิฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งก็บัญญัติก็พูดว่ากรรมไม่มี เราก็เอามาเรียงลำดับไว้ที่นี่ว่ากรรมไม่มี ตามตัวบาลีก็ว่านัตถิกัมมัง นัตถิกิริยังนัตถิวิริยัง กรรมไม่มีกิริยาไม่มีความเพียรไม่มี แต่ถ้าเราคำว่ากรรมไม่มีก็คือนัตถิกัมมัง เจ้าลัทธินั้นชื่อว่ามัคคลิโคสาร สอนว่ากรรมไม่มีกิริยาไม่มีความเพียรไม่มี ในฝ่าย โน้นเขาถือว่าถูกต้อง แต่ในฝ่ายพุทธบริษัทถือว่าสอนอย่างนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วก็ร้ายแรงจนถึงกับว่าทำลายสัตว์โลกให้ชิบหายหมด คือทำลายสัตว์โลก อย่างที่ที่เรียกว่าไม่มีอะไรเหลือลัทธิทำลายโลกคือลัทธิของมัคคลิโคสารที่พูดว่ากรรมไม่มี ถึงใครจะทำกรรมที่ไหนทำอย่างไรอย่างไรก็ไม่มีผลอะไรเลยคือเท่ากับไม่ได้ทำนะ เราก็ศึกษาพร้อมกันไปทั้งสามคำดีกว่า ที่ศาสดาคนนี้สอนว่ากรรมไม่มีหมายความว่าการกระทำที่ประกอบไปด้วยเจตนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็เหมือนกับไม่ได้ทำไม่มีผลอะไร แล้วกิริยา ที่ทำลงไป โดยไม่มีเจตนาของคนที่ไม่ได้มีเจตนาก็ดี หรือแม้ของคนที่ว่าหมดกิเลสแล้วไม่มีเจตนาทำกรรมก็ดีทำแล้วเป็นเพียงกิริยาก็ดีก็ไม่ชื่อว่าเป็นอันทำไม่มีอะไรไม่มีความหมายอะไร ที่เรียกว่าวิริยะไม่มีหมายความว่า ความภาคเพียรความพยายามที่จะทำอะไรให้มากให้ยิ่งขึ้นไปให้ดีขึ้นไปก็ไม่มีเท่ากับไม่ได้ทำ ก็เลยเป็นอันปฏิเสธหมดจึงได้รับการขนานนามว่านี่มันเป็นลัทธิทำลายโลก ทำลายโอกาสของสัตว์โลกทั้งปวงทำลายความดีความงามความรอดของสัตว์โลกทั้งปวง พระพุทธเจ้าตรัสว่าลัทธิของมัคคลิโคสารเนี่ย กล่าวว่าอย่างนี้ เป็นการค้านลัทธิกรรมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบันทั้งในอนาคต ถ้ามองในแง่หนึ่ง ทรงเปรียบว่าลัทธิเนี่ยมันเหมือนกับลัทธิ ที่คน เขาวางลอบวางไซเพื่อดักปลา การวางลอบวางไซนั้นเพื่ออะไรเพื่อฆ่าปลา นั่นถือว่า มัคคลิโคสารบัญญัติลัทธิอย่างนี้ก็เพื่อฆ่าสัตว์ เพื่อทำลายสัตว์เสียทั้งโลก เพื่อความวินาศของสัตว์ ถ้าว่าไปเปรียบเทียบแล้วก็เปรียบเทียบเหมือนผ้าเนื้อเลวที่สุดคือผ้ากำพล คือผ้าห่มที่ทำด้วยผมคน ทั้งหยาบทั้งแข็งทั้งกระด้างทั้งเหม็นทั้งอะไรก็ไม่รู้ ผ้ากำพลที่ทำด้วยผมคน ซึ่งพวกเดรัจฉีเขาใช้ คำว่ากรรมไม่มีเป็นชื่อของลัทธิลัทธิหนึ่งที่สอนอย่างนี้ ถ้าเมื่อว่ากรรมไม่มีแล้วต้องต้องไม่ไม่มีการทำอะไร นี่ก็จะถามว่าอ้าวก็สัตว์ทั้งหลายก็เคลื่อนไหวก็ทำอยู่เรื่อยนั่นไม่ทำไมจึงเรียกไม่มี เขาก็ปฏิเสธนะมันไม่มีให้ถือว่ามันไม่มีก็แล้วกัน ไม่เป็นการกระทำ ก็ให้ยกให้มันเป็นของ อะไรก็ไม่รู้คือเป็นของธรรมชาติไปก็แล้วกัน เขาไม่ยอมบัญญัติว่าเป็นกรรมหรือว่าเป็นผลของกรรม เสร็จแล้วการที่บัญญัติว่าดีว่าชั่วว่าบุญว่าบาปว่าสุขทุกข์ก็ไม่ต้องบัญญัติ ยังแถมว่า หลักการกระทำก็ไม่มี การพากเพียรอะไรสิ่งใดๆที่กระทำให้มันจะแก้ไขดีขึ้นมันก็มีไม่ได้ด้วยกัน ก็เป็นอันว่าไม่มีโดยสิ้นเชิง คำว่ากรรมไม่มีเป็นลัทธิมิจฉาทิฏฐิอันหนึ่ง คำอธิบายของกรรมนี้ก็หมดเพียงเท่านี้